ตัดภาพพื้นหลังอย่างง่ายและรวดเร็ว เอาไปใช้ในการแต่งภาพต่างๆ ได้ เรามาดูวิธีนี้กันค่ะ คลิปนี้จะเป็นการตัดพื้นหลังที่ทำได้ง่ายรวดเร็วนะคะ โดยใช้เว็บไซต์นะคะ ให้เราเข้ามาที่ Google ค่ะ แล้วก็ค้นหาคำว่า removebg นะคะ เพื่อที่จะมาที่เว็บ removebg background นะคะ จากนั้นค่ะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปในเว็บนี้นะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้กดอัปโหลด แล้วก็เลือกรูปมาสักรูปหนึ่งนะคะ กดเสร็จสิ้น เมื่อรูปอัปโหลดขึ้นมา ทุกคนเห็นไหมว่าแค่แป๊บเดียวเองมันตัด background ตัดพื้นหลังออกไปให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็มีหน้าที่กดดาวน์โหลด เก็บรูปนี้ค่ะ ก็สามารถเอารูปนี้ไปใช้ในการแต่งภาพต่างๆ หรือเอาไปใส่ไว้ในคลิปวิดีโอต่างๆ ได้เลย และมันมีมากกว่านั้นสังเกตตรงคำว่า edit ข้างบนกดเข้าไปค่ะ เราสามารถเลื่อนปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ และเราสามารถจะเปลี่ยน background ได้ด้วยนะ กดไปดูค่ะ แล้วมันก็จะขึ้น background ขึ้นมาให้เราเป็น background แบบต่างๆ เห็นไหมคะ หรือจะเปลี่ยน background ไปเลย เป็นพื้นหลังต่างๆ นั่งอยู่ตามที่ต่างๆมีนอกจากวิธีที่พี่พรแบ่งปันนี้แล้ว ยังมีวิธีอื่นอีกในการที่จะลบพื้นหลัง และใน TikTok เองก็สามารถลบได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาสอนกัน